ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา
ก็กราบ
สอนการ
ด้วยนะครับวันนี้ก็จะ
ตั้งชื่อแบบล่องหนแบบเท่ๆไปสัวเพื่อน
สอน
ไปอวดเพื่อนกันนะครับ ก่อนอื่นก็เราต้องหา อักษรที่มันล่องหนได้นะครับ
ใต้คลิปนะครับ
อักษรนั้นผมจะแจกไว้ในใต้คลิปนะครับ
มาไปกัน
นั้นเราไปทำเราไปดูวิธีการทำกันเลย
ตอนแรกซึ่ง
Let's go นี่เข้ามาแล้วกดไปที่แก้ไขชื่อ
กดไปที่แก้ไขชื่อ
กดเข้าไปแล้วก็ พิมพ์ชื่อใหม่นะครับ แบบ
เลข
อักษรพิเศษ เออ ก็คือ วาง
เดี๋ยวผมจะ
แล้วก็วาง แล้วก็วางเรามาทำกันดูนะครับ ว่าจะล่องหนได้ไหม ผมก็ไม่เคยทำนะ ผมจะแจกอักษรพิเศษนี้นะครับ ในใต้คลิป ใครใครเอาไปทำแล้วแบบ ได้ผลก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสี่ตัว
ไหน
ผมทำสี่ตัว
โอเค
ล่องหนได้แต่ว่า
กดที่ชื่อ
คลิกเข้าไปที่มันบอกว่าชื่อนี้มีอยู่แล้วนะครับ คนใส่แล้วถือว่าใส่ซ้ำไม่ได้ เราต้องวางให้ครบห้า เราผมจะ เอ่อ ผมจะวางอีกหนึ่งให้เป็นห้า ให้มันเป็นห้าตัวแล้ว คลิกไป ไม่ได้นะครับ คือว่า เราต้อง ผมจะเอาหกตัว ได้ปะ คือ ไม่ได้นะครับ หกตัวก็ไม่ได้นะครับ คือเจ็ด ผมจะลองเจ็ดดูเออ ไอ้เหี้ยไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงพอนะครับ ลองแปด ลองแปด ไอ้เหี้ย ลองแปด คือไม่ได้นะครับ ชื่อมันซ้ำแล้ว ผมจะหาวิธีใหม่
แป้งคนตั้ง
เออ ก็คือเก้า
เดี๋ยวเรา
ก็ไม่ได้นะครับ
สองตัว
ผมจะวิธีใหม่นะครับ คือชื่อผมยังเหมือนเดิมอยู่นะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยน ผมขอตัดไปหาอักษรพิเศษแบบตัวใหม่ก่อนนะครับ
อ่ะแล้วก็ทุกคนแบบเราไปหา
ผมจะไปหาอักษรพิเศษตัวใหม่
เราก็เข้าไปทำ
เอาละครับ ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะของจริงนะครับ ผมจะ วางไว้ที่ใต้คลิปของผมนะครับ นี่ คอยดูตัวไหนหายแล้วคอย ลบที่ตัวมันไม่หายออกนะครับ ก็คือลบ อืม เหี้ย จำไว้ จำไว้ สวย
สวย
เอ่อ ตัวที่สามกับตัวที่สี่มันลบไปนะ คือ เราจะแปะตัวนี้ไว้นะครับ ทำแบบ เอาสักสี่ตัว เอาสักสี่ตัวจะได้ไหม แบบ ถ้าไม่มีคนทำน่าจะได้ สืบเข้าให้ สืบ
ไอ้
มีคนมีชื่อนี้อยู่แล้วอีกแล้ว เอ่อ ผมจะ ไม่ลบไม่ลบอีกอะผิดละ อ่า ผมจะลบตัวนี้ แล้วลบ ลบ ลบ แล้วมาลบตัวที่ ลบออก อีเอ้ย มือโดนอีกแล้ว ลบ ทิ้ง ลบ ลบ แล้วมาลบตัวที่สี่ ตัวที่สี่ เอาดี เอาอย่างนี้นะครับทุกคน
ก็เรียบร้อย
เย็ดเค ได้
เอ๊ะดูนะทุกคน
ไอ้เหี้ย ได้แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ย
ไอ้
ชื่อผมไม่มีแล้ว
เฮ้ย
ดูดีๆ
ชื่อ
เฮ้ย ออกก่อน ออกก่อน เข้าไปดูใหม่ เย็ดเค ชื่อไม่มีแล้ว เท่ๆทุกคน เท่ๆ อ่า คลิปนี้ก็ ขอจบนะครับ สำหรับอักษรตัวนี้ก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ คราวหน้าผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ
ได้ก็
คลิปนี้ไม่ได้เล่นนะครับ
ด้วยนะ
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครทำแล้วแบบได้หรือไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
อะไร
ถ้าไม่ได้ผมจะมา
เดี๋ยว
แจกใหม่นะครับ
ให้ดูนะครับ
ผมถ้าคลิปนี้